เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับรถเข้าใหม่แล้วก็เป็นหน้าใหม่ด้วยนะครับกับ Isuzu D-Max นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นตัวแคปยกสูงนะครับหรือว่าตัว Space Cab High Rider นั่นเองนะครับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมย้ำอีกทีนะฮะโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถเนี่ยแค่ปีเดียวเองนะครับตัวนี้มีมาวางขายแล้วนะครับผมได้มาคันเดียวนะครับใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะฮะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวเมทัลลิกนะครับไม่ใช่ขาวมุกนะครับก็ตัวกระจังหน้าก็ทำมาได้สวยงามนะครับไฟหน้าก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วด้วยวันนี้ก็พาไล่ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวนี้ไฟหน้าก็เป็นตัวแบบใหม่นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงเดียวนะครับสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับเป็นตัวไฟ Daytime Light Guiding นะครับนี่มีมาให้ด้านล่างนะครับครบถ้วนเลยไล่ยาวจากนี่ลงมานี่เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับแยกมาให้เรียบร้อยเลยตัวไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวก็จะมาอยู่โคมด้านล่างนะครับส่วนตัวกระจังหน้าของเขานะครับเป็นกระจังหน้าแบบตัดด้วยโครเมียมนะครับเป็นสีคล้ายๆแบบออกเทาหน่อยๆนะครับเป็นสีเทาแบบออกสะท้อนกากเพชรนิดนึงนะครับแล้วก็ ติดมาด้วยแซมคาร์บอนหน่อยๆนี่ครับมีแซมด้วยคาร์บอนนิดนึงนะครับนี่ไล่ยาวลงมาเลยนะครับแซมด้วยคาร์บอนก็จะบอกว่าสวยงามนะครับตัวโฉมนี้นะครับเนี่ยโลโก้อีซูซุก็เป็นอ่าเป็นโครเมียมตรงกลางนะครับเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยดูกว้างสวยงามนะครับส่วนอ่าด้านข้างมาดูกันเลยนะครับนี่ตัวโลโก้ของเขานะครับตัว High Rider หรือว่าตัวสัญลักษณ์ของตัวยกสูงนั่นเองนะครับเขาย้ายเนี่ยจากอยู่ตรงเนี่ยใต้กระจกหูช้างเอาไว้ตรงด้านหน้าตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับนี่ก็เป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นด้านหน้าดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมสเปคอยู่ที่ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด อันนี้คือเป็นแม็กสเปคโรงงานเลยนะครับยางก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยางนี่ยางออกจากศูนย์เลยนะครับผมรถปีเดียวนะครับพร้อมใช้งานดอกยางยังหนาอยู่เลย นะครับผมออกไปนี่ใช้งานได้เลยนะครับเห็นด้านข้างก็มีการแบบตีโป่งซุ้มล้อออกมานิดนึงนะครับเป็นแบบเหมือนดีไซน์ใหม่ของเขานะครับเนี่ยไล่ด้านข้างมาเลยครับกระจกหูช้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับผมซึ่งตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น light guiding ด้วยนะครับ เป็นหลอดนำแสงนะฮะสวยงามนะครับด้านข้างก็ตัวว่าเรามือจับก็เป็นโครเมียมนะครับผมอ่ะไล่ต่อกันมาเลยนี่ดูด้านหลังดูด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงดุมล้อตรงกลางก็เป็นโลโก้อีซูซุนะครับดำตัดแดงนะสวยงามเหมือนกันนะตัวนี้ดูแบบหล่อเหลาเอาการเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้ตัวไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยโทษทีครับตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยนะครับเป็นไฟท้ายที่เป็นรมดำทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามนะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะครับรอบนี้เลยนะครับเป็นสองดวงนะครับส่วนตรงกลางนะครับไส้ในก็เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวไฟถอยนะครับผมก็เป็นไฟหลอดนะครับแล้วก็มีโลโก้ Isuzu D-Max นะครับแปะอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีตัวเนี่ย อ่าเขาเรียกกล้องมองหลังนะนี่ติดมาให้เรียบร้อยนะครับรุ่นนี้มีกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าไล่มาเลยนี่แล้วก็มีโลโก้นะครับของตัว ดี ดี ไอ ก็คือตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Turbo ดี ดี ไอ ตัวใหม่ของเขาอัปเดตไปอย่างดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับอัตราการเร่งนะครับรอบแบบแรงบิดแรงเหวี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรนะครับและเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับผม อ่าส่วนภายในนะครับเนี่ยอย่ารอช้ามาดูกันเลยนะครับ เปิดเข้ามานี่เป็น Space Cab เนี่ยเปิดแคปได้อยู่แล้วนะครับผม ภายในก็กว้างขวางนะครับมีการเปลี่ยนโมเดลนิดหน่อยภายในนะครับนี่อย่างเช่นพวงมาลัยก็เปลี่ยนแบบใหม่นะครับมาพร้อมกับตัว multifunction เดี๋ยวพาลูกค้าขึ้นไปดูเลยนะครับนี่ พวงมาลัย multifunction นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังนะครับนี่หน้าจอก็ทำมากว้างขวางใช้งานได้ง่ายปุ่มแยกไว้ด้านล่างหมดแล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องไว้ด้านข้างให้เสียเวลานะฮะนี่ก็กดง่ายขึ้นหาง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าตัวนี้แอร์ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะยังเป็นแอร์ที่เป็นแอร์หมุนอยู่นะครับแล้วก็ด้านล่างก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นช่อง port ต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed แล้วนะครับผมอ่าเกียร์รุ่นนี้ใช้ง่ายนะครับคันเกียร์ก็ดูแบบกระชับมือดีนะครับที่เหลือคอนโซลกลางก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นอ่าส่วนของตัวที่วางแก้วแล้วก็ช่องเก็บของปกตินะครับแต่ว่าตัว D-Max เนี่ยเขาก็จะมีช่องตรงนี้อีกช่องหนึ่งนะเอาไว้กดนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับก็จะเป็นใส่ของใส่อะไรก็ว่ากันไป นะครับเดี๋ยวลักษณะก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมแผ่นกล้องให้ดูอ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับผม อ่าสวยงามนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับตัวเบาะเบาะผ้านะไม่ใช่เบาะหนังนะส่วนตัวหน้าปัดของเขาก็เป็นหน้าปัดแบบแบบสไตล์ใหม่ด้วยนะครับมีหน้าจอแสดงผลตรงกลางนะครับผมซ้ายก็เป็นรอบขวาก็เป็นความเร็วปกตินะครับตรงนี้ข้างในทำมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับให้ลูกค้าดูมุมกว้างอีกทีนึงนะครับนี่ นี่เลยมุมกว้างนะฮะออกมาเห็นชัดเจนสวยงามนะครับแต่ว่าตัวเบาะแคปของเขาเป็นเบาะหนังนะครับอ่าแต่ว่าตัวเบาะปกติเนี่ยของเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเป็นดำด้ายขาวนะแบบนี้เลยนะครับเป็นคล้ายเบาะ พี วี ซี นะครับก็จะเก็บฝุ่นน้อยกว่าเบาะที่เป็นกำมะหยี่นะครับผมเนี่ยมุมกว้างก็ลักษณะก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยงามกว้างขวางนะครับตัวนี้นะครับหากใครสนใจนะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเครื่องยนต์ด้วยดีกว่านะครับผมเป็นยังไงบ้าง ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับมาพร้อมกับตัวเทอร์โบนะครับที่มาช่วยในเรื่องของแรงบิดนะครับแล้วก็เพิ่มแรงม้านะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับที่เปลี่ยนที่แบบว่าปรับจูนมาใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ตามสไตล์ของตัว Isuzu เลยนะครับทั้งตัวโมเดลรถแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอัตราเร่งดีขึ้นนะครับประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของกำลังการขับขี่ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> แล้วก็เรื่องของตัวโครงสร้างก็แทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับรถปีเดียวคันนี้เดิมยิ่งกว่าเดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับออกจากโรงงานยังไงเป็นอย่างนั้นนะครับผมคานต่างๆนะครับการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับว่าเดิมทุกทั้งคันแน่นอนนะครับทุกจุดนะครับรถเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้ไม่เคยมีชนหนักจมน้ำย้อมแมวอะไรทั้งสิ้นนะครับผมหากสนใจเนี่ยรถปีเดียวเองนะครับเลขไมล์ก็น้อยด้วยเดี๋ยวพาไปดู detail อีกรอบนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ราคาเนี่ยนะครับผมเนี่ยพาลูกค้าดูเลยดีกว่านะครับหากว่าลูกค้าสนใจนะคันนี้ราคาเป็นยังไงนะครับรถปีเดียวนะครับเดี๋ยวพาดูเลย นะครับนี่อันนี้คือเป็น detail ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าตัวใบสคบหรือว่าตัวใบ used car นั่นเองนะครับรุ่นนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า อ่า หนึ่งจุดเก้า Highlander นะครับผมตัว แอล ดี เอ นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสีขาวนะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ราคาตั้งขายใน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับผมก็เลขไมล์เนี่ยต้องบอกว่า ใช้งานเนี่ยยังไม่ถึงหมื่นโลเลยนะครับ ยังไม่ถึงรอบเข้าศูนย์บริการด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าหมื่นโลต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันนี้ใช้ไม่ถึงหมื่นโลเลยนะครับ มีวางขายแล้วนะครับผมอ่าหากใครสนใจเรามีคันเดียวนะ ต้องบอกว่าโฉมนี้เรามีคันเดียวนะครับโฉมปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์เจ็ดพันกว่าโลนะครับ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลยนะครับ คันนี้สภาพต้องบอกว่าเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากที่ผมดูนะ ไล่ดูรอบคันเนี่ยสภาพเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับ ตามที่ผมแปะไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยเลยนะครับผม ที่สำคัญนะครับ รบกวนคุณลูกค้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กรเพชรยนต์หน่อยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรุ่นไหนก็สามารถที่จะ add ไลน์มาสอบถามผมได้เพิ่มเติมเลยนะครับ ผมก็จะส่ง detail ไปให้ในไลน์นะครับผม แต่วันนี้นะครับกำลังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วโอกาสหน้านะครับ เจอกันในรถรุ่นต่อไปนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ